เฮ้ย มึงขับรถภาษาอะไรของมึงวะ นึกจะออกก็ออกหรือไง
นี่พี่ยังจะทำงานอีกเหรอ หมอบอกให้พักก็คือพักไง ถ้าพี่ยังดื้ออยู่แบบเนี้ยฉันจะไปอยู่กับแม่แล้วนะ
เฮ้ยน้อง เป็นไรเนี่ยน้อง น้องหนึ่งหนึ่งหกเก้าใช่ไหมครับ ครับ ตรงนี้มีคนเป็นลมอยู่ที่หนึ่งครับ ครับ ส่งรถพยาบาลมารับตรงนี้ด่วนเลยครับ
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอทำไมวันนี้กลับเร็วจังเลยอะ
อืม วันเนี้ยพี่ทำยอดได้เยอะแล้วอะพี่อยากพักสักหน่อย นี่ พี่ได้โบนัสพิเศษมาด้วยนะ ลูกค้าบอกว่าถ้าเกิดพี่ส่งให้เขาประจำอะ พี่จะได้เปอร์เซ็นต์ด้วยล่ะ
จริงเหรอพี่
จริงสิ
อย่างนี้ก็ดีสิ
อืม พี่คิดว่านะพรุ่งนี้อะพี่จะวิ่งให้ได้หลายๆรอบเลย อาทิตย์หนึ่งอะก็น่าจะได้เยอะอยู่
โหแบบนี้ก็เหนื่อยแย่เลยดิ
อืมไม่เป็นไรหรอก พี่อะทำงานหาเงินไว้ก่อน เรื่องพักอะเรื่องเล็ก เนี่ยที่พี่เลิกเร็ววันนี้นะ จะพาซีดอะไปกินข้าวข้างนอกด้วยนะ
พี่ก็จริงๆเลย เหนื่อยทำงานเหนื่อยแทบตายยังจะพาเมียไปกินข้าวข้างนอกอีก ความจริงอะเราทำอะไรกินกันที่ห้องก็ได้นะ
อืมไม่เป็นไรน่ะ เราทำงานหาเงิน เราต้องหาความสุขใส่ตัวเองบ้างสิ เขาเรียกว่ารางวัลของชีวิตไง งั้นพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องน้ำค่ะ ค่ะแม่ พี่เขาเพิ่งกลับมาค่ะเนี่ยกำลังจะออกไปกินข้าวกันข้างนอก แม่ ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่เห็นต้องย้ายไปที่ไหนเลย พี่เขาอ่ะก็ทำงานทุกวันแหละ เงินเดือนอ่ะก็ช่วยกันออกทั้งสองคนเลย ค่ะ ค่ะ เอาพี่ จะไปแล้วเหรอ นี่ยังเช้าอยู่เลยนะ ข้าวก็ไม่ได้กิน ฉันทำเตรียมไว้ให้แล้วอะไปกินข้าวก่อนนะ จะได้มีกำลังทำงาน
อืมไม่ทันแล้วว่า พี่อะรับงานไว้หลายเจ้าเลยเดี๋ยวต้องไปรับอีกต้องไปส่งอีกวันนี้คงไม่ทันอ่ะ
งั้นฉันห่อให้ไหม พี่จะได้ไปกินที่รถ
วันนี้ไม่ทันจริงๆไว้ใส่ให้พรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่ไปก่อน
เดี๋ยวก่อนสิพี่ พี่ลืมของลูกค้าหรือเปล่าอ่ะ
อืมของใช้ในบ้านอ่ะพี่ซื้อมาเมื่อวานเอาไว้ใช้ในบ้านเรานะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนละ
ขับรถดีๆนะพี่
อืม
ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
โอ้ ทำงานอาทิตย์แรกได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเกิดอาทิตย์หน้านะ ตั้งใจทำงานกว่านี้ขยันกว่านี้ ต้องได้เยอะแน่ๆเลย ถ้าหนึ่งปี เราคงจะได้ซื้อบ้านแน่ๆแม่ใหญ่จะได้เลิกบ่นเราสักทีนึง โอ้ ใกล้ๆนี่เอง ต้องไปส่งของก่อน เดี๋ยวค่อยกินก็ เจ๊ครับของมาถึงแล้วครับเจ๊
จ้า โห วันนี้มาเร็วนะเนี่ย เพิ่งสั่งตอนเช้านี่เอง
ด้วยความยินดีครับเจ๊เดี๋ยวรบกวนเจ๊ช่วยเซ็นตรงนี้ให้หน่อยนะครับ
ได้จ้ะ
เจ๊ตรงนี้เลยครับ
ให้นะ
ขอบ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเจ๊
จ้า เดี๋ยวไว้ตรงนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับเจ๊ ขอบคุณเจ๊นะครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไร ดีจ้า
โอ้ เลยตั้งสามคิวนี่นะ จะไปส่งทันไหมเนี่ย
เฮ้ย มึงขับรถภาษาอะไรของมึงวะ นึกจะออกก็ออกหรือไง
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ นี่เป็นไรวะ
เอ้ากลับมาแล้วเหรอพี่ไหนว่าจะกลับดึกอ่ะ
พี่ตั้งใจไว้อย่างนั้นแหละ แต่วันนี้รู้สึกเหนื่อยหน่อยอ่ะ
ดีแล้วเหนื่อยก็พัก แล้วทำไมหน้าซีดอย่างนั้นน่ะ
อืม
นั่งพักก่อนนะเดี๋ยวฉันเอาน้ำมาให้
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่นั่งพักแป๊บหนึ่งก็หายแล้ว เออ ว่าแต่ของที่พี่ซื้อมา ทำไมเราถึงไม่ใช้ล่ะ พี่อุตส่าห์ซื้อมาให้เราอะ
ของเก่ามันยังไม่พังเลยพี่ ก็ใช้ของเก่าไปก่อน
ที่พี่ทำงานอะหาเงินมาก็อยากให้ชีวิตเราดีขึ้น เธอก็ไม่จำเป็นต้องรีดผ้าอีกไง เธอก็รู้ดีนี่ ว่าพี่ทำงานหนักเพื่ออะไร อีกอย่างอะ แม่เธอก็โทรมาเช็คตลอด บอกว่าพี่เป็นสามีที่ชอบให้เมียลำบากอีกอะ
พี่ไม่ต้องไปสนใจแม่หรอก แต่ว่าพี่ทำงานหนักแบบเนี้ยแล้วมาใช้เงินแบบนี้ฉันคิดว่าฉันไม่โอเคนะ เราเก็บเงินไว้เพื่ออนาคตเราดีกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ ของพวกเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรอก
เธอก็รู้นี่ว่าพี่มีปัญญาหาเงิน เธอไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ได้ไหม อีกหน่อย เราก็จะได้ย้ายจากห้องนี้ไปละ พี่รำคาญ อึดอัดที่จะบอกว่าเราใช้ชีวิตยังไง สภาพแวดล้อมของเราเป็นยังไง ขี้เมาก็เยอะ ทะเลาะกันทุกวัน เธอไม่เบื่อเหรอ เธอไม่อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้เหรอ
ทำไมจะไม่อยากล่ะ แต่ดูสภาพพี่สิ สะบักสะบอมขนาดนี้อ่ะ พี่รับงานแค่อาทิตย์เดียวอ่ะแต่พี่เหมือนทำงานมา ครึ่งปีเลยนะ เนี่ยแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ แล้วจะใช้ชีวิตได้ใช้เงินที่ตัวเองหามาหรือเปล่าล่ะ
อยากมีชีวิตที่ดีอ่ะ มันก็ต้องดิ้นรน มันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ซีน
ว่าไงจ๊ะน้องสาว อ่าฮะได้จ้ะ เฮ้ยน้องเป็นไรเนี่ยน้องน้อง เฮ้ยน้องน้อง ไอ้น้องเมื่อวานนี่หว่า หนึ่งหนึ่งหกเก้าใช่ไหมครับ ครับตรงนี้มีคนเป็นลมอยู่ที่หนึ่งครับ ครับส่งรถพยาบาลมารับตรงนี้ด่วนเลยครับ
ที่นี่ที่ไหนหรอ
จะที่ไหนล่ะก็บ้านเราไง
พี่จำได้ว่าพี่กำลังไปส่งของนี่
นี่พี่จำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม พี่อะทำงานหนักพักผ่อนน้อย จนวูบในตอนทำงานเลยอะ
แล้วใครเป็นคนพามาที่นี่ล่ะ
พี่วินเขาพามาส่งเขาโทรหาฉัน แล้วเขาก็มาส่งพี่ เพราะอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่อะ พี่ พี่ทำงานหนักแบบนี้มันไม่โอเคเลยนะ ดูสภาพร่างกายพี่สิ
พี่ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
พี่ ถ้าพี่ยังดันทุลังแบบนี้อะฉันจะไม่อยู่กับพี่แล้วนะ ไม่มีภรรยาคนไหนอะ อยากเห็นสามีออกไปทำงานแล้วกลับมาสภาพนี้หรอก เงินที่หามาได้อะ มันก็ไม่จำเป็นหรอก ถ้าพี่จะเป็นแบบนี้อะ
พี่ขอโทษ ต่อไปพี่จะไม่ทำงานเกินกำลังของพี่อีกแล้ว พี่แค่อยากให้ซีนกับพี่อะ มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ดีเหมือนคนอื่นเขา และแม่ซีนอะ จะได้เชื่อใจว่า พี่อะดูแลซีนได้
พี่ก็ฟังฉันบ้าง ฉันเป็นห่วงพี่นะ เราค่อยๆไปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรีบมีรีบใช้หรอก พี่อ่ะก็ฟังแต่คนอื่น พี่ไม่ฟังคนรอบข้างบ้างเลย ทุกวันนี้ที่พี่หาเงินน่ะ คิดว่าฉันมีความสุขเหรอ ฉันต้องคอยลุ้นตลอดอะว่าพี่จะกลับมาบ้านสภาพไหน ก่อนอื่นอะฉันต้องพาพี่ไปตรวจร่างกายแล้วนะ พี่ต้องฟังหมอแล้วนะ หมออ่ะบอกให้พี่พักยาวเลย
พี่ยังไม่อยากพักเลยอะรายได้ของพี่หายหมดเลยอะ
ก็พี่ทำงานหนักแบบนี้แหละ ถึงได้เป็นแบบนี้ไง ป่านเนี้ยก็คงไปทำงานได้แล้ว ไม่ต้องให้ฉันคอยบอกอยู่แบบนี้หรอก เนี่ย ค่ายาก็เสียตั้งแพง ตกลงอ่ะ พี่ทำงานเพื่อมารักษาตัวเองเหรอ
เดี๋ยวพี่จะหางานง่ายๆดูอะใกล้ๆแถวเนี้ย
นี่พี่ยังจะทำงานอีกเหรอ หมอบอกให้พักก็คือพักไง ถ้าพี่ยังดื้ออยู่แบบเนี้ย ฉันจะไปอยู่กับแม่แล้วนะ
อืมไม่ทำแล้วก็ได้โอเคไม่ทำแล้ว โหล ในเงินในบัญชี ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าอยู่บ้านไหมครับ
อยู่ครับ นี่ใครครับ
อ๋อผมโทรจากบริษัทขนส่งครับผมจะนำสินค้าเข้าไปส่งครับ
ผมไม่ได้สั่งอะไรนี่ครับ
ฉันเป็นคนสั่งเองแหละ ฉันสั่งของออนไลน์มาขายที่บ้าน เพื่อที่จะดูแลพี่ไง แต่ว่าของที่พี่ซื้อมา ฉันคิดว่ามันยังไม่จำเป็น ฉันเอาไปขายทำทุนน่ะ เงินส่วนหนึ่งฉันก็เอามารักษาพี่ อีกส่วนหนึ่งฉันก็ไปจ่ายค่าบ้าน ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไร พี่ต่างหากที่ต้องขอโทษเรา พี่ลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าเงินทองก็คือเธอ ต่อไปพี่จะตั้งใจทำงาน ไม่หนักมาก เพื่อจะได้อยู่กับเธอให้นานๆ
ไม่เป็นไรนะ พี่พักผ่อนนะ ถ้าวันหนึ่งอ่ะฉันขายดีขึ้นมา พี่นั่นแหละ ที่ต้องเป็นคนวิ่งส่งของให้ฉัน